สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ซีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพลายทองเพชรนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะแม่ควานนะคะได้ปลาจ่อมนะคะ เอามาจากบ้านนะคะ ไปฝากคุณยายนะคะ คุณยายเจ๊กนะคะ แล้วก็คุณตานะคะ คุณยายชอบมากเลยนะคะปลาจ่อมบ้านแม่ใหญ่นะคะ มีผักนะคะ มีผักด้วยนะคะ แล้วก็มีปลาจ่อมนะคะ อยู่ในกระปุกนะคะ แล้วก็มีอาหารนะคะ มีอาหารแบบแกงด้วยนะคะ ไปฝากคุณตานะคะ สงสัยคุณตานะคะชอบมากเลยนะคะ แล้วก็มีแมงดาด้วยนะคะ แมงดาเป็นตัวเลยนะคะ นี่ค่ะแมงดานะคะ ก็นำไปฝากคุณตาด้วยนะคะ เพราะว่าคุณตาชอบมากเลยนะคะ แมงดา น้ำพริกแมงดานะคะ ตำปลาทูใส่น้อยนิดหนึ่งนะคะ ก็ใส่แมงดาตัวหนึ่งนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้แม่ยายก็กำลังจะขับรถไปนะคะ วันนี้แม่ยายไปคนเดียวนะคะ นี่ค่ะ ได้ผักนะคะ ผักคุณตาชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ยายก็ย่างปลานะคะ พ่อพ่อของแม่ยายนะคะ เอาปลามาให้นะคะ ปลาหมอนะคะปลาหมอตัวใหญ่มากเลยนะคะแม่ยายย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำไปให้คุณตานะคะได้กินนะคะ แล้วก็มีหมากมีพลูด้วยนะคะ วันนี้ แม่ยายนะคะ เอาหมากพลูนะคะมาจากบ้านนะคะ จะเอามาแบ่งให้คนแก่นะคะ ได้เคี่ยวหมากนะคะ แล้วก็ได้กินด้วยนะคะปลาหมอปลาหมอของแม่ยายนะคะ ได้มาพ่อพ่อของแม่ยายเอามาให้นะคะ วันนี้มีปลาดุกด้วยนะคะ แล้วก็ปลาหมอปลาขาว แล้วก็ปลานิลด้วยนะคะหวานเหได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้แม่ยายนะคะ ก็จะนำไปให้คุณตานะคะได้กินนะคะ เดี๋ยวละ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ ถึงบ้านคุณยายแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ไอเขาเอาปลาหมอมาให้
อ่า
ปลาหมอบ่หูว่าเขาเอามาแต่ทางใดเขาวิดสะบ่ สงสัยปลาเลี้ยงเขาบ่
ผู้ใดเอามาให้พ่อใหญ่น่ะ
พอฉันเขาเอามามื้อนี้ มีปลานิล
อ๋อ
ปลาหมอปลาจอม
ก็เลยขึ้นฮอดผู้เฒ่า
แมนก็เลยขึ้นฮอดบัดที่ พี่น้องเขาเอาหมากคู่มาให้ผู้เฒ่าให้ตวด ละตวดก็เลยกินบ่ได้ผู้เฒ่าแห้งเคี้ยวบ่ได้
อ๋อ
พอดี
ฉันก็เลยบอกว่า โอ๊ยบ่ยากบ่ยากฉันจะเอาไปให้ยายเจ๊กยายเจ๊กเคี่ยวหมาก พี่ ปลาน้อยพร้อม
อ่า เออโอ้ยขอบคุณลูกหลาน
เบิ่งเบิ่งปลาหมอก่อนเบิ่งปลาหมอก่อนยายเบิ่งปลาหมอก่อน
ห่างมีสิทธิ์คิดอันใดสมมุ่งมาปรารถนาสาธุ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่า
อย่าต่ำกว่าคุณ
เบิ่งปลาหมอปลาหมอหยัง
ใคร
ปาด
ยายปลาหมอสูบสะบ่
คุณพระลิกษาที่
ฮะ
อายุ ปลาหมอแล้ว
ปลาหมออีหยังนี่ยาย
อุ้ย โอ้โห
ปิ้งเองตินี่
ปิ้งมาบางหนึงนี่
มันฮ้อน
ไปไปไปเอาถ้วยมายายเอาถ้วยมาแหม
สวยมากกินเลยกินเลยกินเลย
โอ้อาหารโปรดนี่
นี่ ไอ้เจ้าของไอ้อันนั้นเขาเขาได้มาตา
อะไรอะไรเนี่ยต้นอะไรเนี่ย
เจ้าของต้นอ้อเขาได้แมงดา ก็เลยเอามาแบ่งกันห้าคน
ต้นอ้อ
ที่ว่าฉันเลี้ยงสร้างเพิ่นน่ะแม่
ใครหนอ
เจ้าของต้นอ้อแม่ที่ว่าสร้างที่ว่าเอามาให้ฉันเลี้ยงสร้างตกงานน่ะแม่
ช้างต้น
เอามาให้ฉันเลี้ยงบัดนี้เพิ่นได้แมงดามาฝาก
นี่กินเลยบ่นี่
บ่ดิบ แมงดานี่ ให้ตาเอาไปป่น
โอ
ตำน้ำพริก้เขา
ทำน้ำพริกทำอะไรฉันไม่รู้จะกิน
เอ๊ะนี่ยอดอะไร
มันผักอะไรตัวนี้
โอ้
มาฮอดกะมาเสียบบ่อเขาได้พอถ่ากินเขาเลยได้นี่
บักลิ้นฟ้าบ่บักลิ้นฟ้าวะ
บ่ บ่ฮู้แม่ฉันเขาเก็บมาไผสิฮู้จะกินเกิดมาก็บ่ฮู้จะกิน
โอ้ลิ้นฟ้าลิ้นฟ้าลิ้น
แซ่บตัวลวกลวกแก้ว
ฮะ
ฟ้ายายมักยายชอบ
บ่
ยายมักของขม
อันนี้ขมบ่
คือสิขม
ปลาเลี้ยนฟ้าน่ะขมแต่ว่าเฮากินกับตำบักหุ่งกับ
บ่ ปลาถุงเข้าไว้เรียบร้อยแล้วบัดนี้
อ้าวเอานี่มีปลาร้าด้วยนี่ว่ะ
เออ
ปลาจอม
โอ
<laughs> บ่แม่นปลาร้า
้ย ปลาร้าปลาจอมปลาจอม
ปลาจอมปลาจอม
แกเขาแล้วกินก่อนถ่ากินเขาน้ำได้นี่
กินคนละโตพ่อเด้อปลาน่ะ
แม่ถ่ากินเขาน้ำได้ได้นี่
บ่
เออยายไม่ไปไหนเลยยายยายจะไป
กินเลยกินเลย
ยายจะไปสวดอภิธรรมแต่ยายไปไม่ได้รอกินข้าว
บ่ เพิ่น เพิ่นได้ปลาแม่ปลานิ่นก็ได้ตั้งหลายตัวฉันกินแต่ปลานิ่นมื้อใดกินแต่ปลานิ่นเลย
โอ้
ปลาเนื้ออ่อนอย่างดี
พริก พริกปลูกเองหรือพริกตลาดวะ
พริกยาย ยายเขาปลูกเป็นสวน
โอ้โห
แม่ฉันเขามันตัว
นี่
แม่นมันแห้งมันปลูกผักปลูกมีสี่ใบกินโอ้ย
คือเห็นคนเฒ่าอยู่ดีไม่แห้งได้อีนางเอ
แม่น้
ยเศร้าเก็บเศร้าไข่เศร้าป่วยซะ
บัดทีนี้ อัน เพิ่นบอกว่าเอาหมากพลูมาให้ยายเข็มกินแน่ไอ้เคี้ยวแน่ ยายก็ลุกบ่ได้
เดี๋ยวนี้
พอดียายเลยกินได้
แม่น ยายก็ลุกบ่ได้นอนกินข้าว
มันโอ้ยปลาหมออีพอกเอ
กินตัวเดียวสองค้นก็บ่เบิดเลย
ย อันนี้เอาไว้ถ้าอื่นมืออื่นบ่ตัวนี้
เอาไว้แต่มื้ออื่น
ตามคน
เอ
ปลาหยังเอาตาว่าปลาห
แมงดา
อ
ยัง
ฮะ
ตามคนเป็นแมงดา
ปลาเพิ่นเลี้ยงบ่วะ
อือไปเฮ็ดจังไดจังไดปลาใหญ่ไถพอกเอ้ย
นี่มันโตน้อยเด้นี่ เพิ่นว่าเพิ่นสูบสระ
ปลานั้นมีใหญ่ปานนี้เกิดมาบ่เห็นปลาหมอใหญ่ปานนี้จักเทื่อว่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสูบสระแล้วเพิ่นเอามาให้ฉันที่ใดฉันก็ว่าเอาปลาหยังมาให้มันโตใหญ่แท้บ่ฮู้เนาะว่าปลาหมอ <laughs> ฉันว่าปลากระดี
เป็นไงครับ
โอ้ยหนอปลาใหญ่ใหญ่ครับเจ้
ปลานิ่นก็ได้มีแต่โอ้
ผู้เฒ่า
ตัวละสองกิโลปลานิ่น
ตายกูตายกูตาย
ปลานิ่นก็ได้โตบักใหญ่เลยปลานิ่นนั่น
ก่อนผู้เฒ่า
ที่
แม่น ฉันน่ะกินปลาซุมื้อ ออกจากปลาย้อนออกจากปลาย้อนปลาอัน
อดกินเนาะ
ปลาหมอ
หม้อ
ทำไม
ออกจากปลาหมออัน ปลาดุก
แม่ก็กินขันปลาแม่กินขัน
โอ้
เนื้อหมูเนี่ยยังบ่มักกันยัง
อืมเนื้อหมูยายก็บ่ถนัดถนัดอยู่แต่ว่ากินบ่หลาย
ปลาน้อยแซ่บเด้อแซ่บ
เด้
แต่อันนี้ยายจะกินถวายวัดเลยนี่กินนะ
ฉันกินปลาน้อยแล้วเด้
บอกคัก
โอ้ยมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ เอฟ ซี เอ้ย ไปกินข้าวน้ำยายเด้อ
ฉันว่าบ่แม่นยายกินข้าวหมดแล้วบ่อัน ปลาต้มอย่างดีเลย
โอ้ยเสียดายเนาะ
นมข้นนมหวานปลาย้อน
หมาตัวไหนกินวะบอกเด้อ
นมข้นนมหวานกาแฟ
บอกหมาตัวไหนกินเนี่ยจะ
ฉัน ฉันก่อนยายแล้ว
เห็นป่ะ มันคือบางอาจได้หมาตัวไหนวะ
ยังว่าปลาย้อนฉันแบ่งไว้อย่างดีเด้แบ่งไว้แล้วทีนี้ฉันก็เลยว่า
ปลาย่อนตัวใหญ่คือตัวน้อยตัวน้อยมกแซ่บเด้อ
บ่แม่นโตสามนิ้วนี่
ตี
แม่น
มันหยาบๆดิปลาย่อน
น้ำมันเยิ้มๆแล้ว
เออ
กี่ตัวล่ะ
ฉันแกงหกโต
แม่กิน
เออ
แกง
ทั้งหมดเลยหมาเนี่ย
กินทั้งหมูมันเลี่ยแล้วก็เคยเอามาให้ติ มาเนี่ยแล้วพี่ไว้ค่ะว่ายายเอ้ยอย่าเอาไปให้เด้อเด้อบ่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 อันย่างปลาเข็งนั่นเจ้าน่ะ ยายยายเอามาน่ะย่าง
ตอนซ่อนเนาะเอ้ยปลาเข็งเนี่ยอีพ่ออีแม่กูเอ้ย
กินพุ่นละโตเลยบ่นี่
เนาะมันเหนียวๆ
สาธุให้อายุมั่นขวัญยืนเด้
อายุมั่นขวัญยืนเด้
อให้รวยรวยนำ
อ
ปลาหน่อยแซ่บฉันกินปลา
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย
มีลูก
หน่อยแล้วเด้
อย่าจนเด้อลูกเด้
ง่ายฟังความ
อ
ฉันกินมาบางนึงเด้นี่
กินแล้วติ
แม่น <laughs>
สาธุสาธุสาธุมาเด้อ
ฉันกินข้าวแล้วฉันก็เลยบอกว่าพี่บอยเขาว่ายายบ่แม่นยายกินข้าวแล้วติเจ้าคือนั่นเอามาเอามาจังไดเจ้ามาหน่อยกินอันกับข้าวข่อย
อืมเขาบอกโกรธให้บ่
มาหน่อย มาหน่อยกินกับข้าวข่อย
ฮะ ทำไมบอกโกรธดิ
บัดนี้ฉันก็เลยบอกว่าโอ๊ย กินแล้วอันเอาไว้หมากินนะตัวหมาหน่อยกินนะตัว
คันลวกนี่แซ่บแต่แซ่บเด้นาง
เอาไว้บอกโกรธให้มาบ่
โอ้โกรธก็คือเก่าโกรธก็หอมแก้ม
สิไปโกรธให้มันหยัง
หมาหน่อยคือเก่า
หักมาคือเรา
แต่ว่าไอ้อันนั้นเด้อนั่น เอาปลาเข็งตัวหนึ่งใส่แมงดานั่นตัวหนึ่ง โอ้ยแซ่บ
แซ่บตำปุน
แม่นใส่พริกอ่อน
มาเด้อ เอฟ ซี เอ้ยกินข้าวด้วยกัน เอฟ ซี มา
ปลาหน่อยแซ่บบ่ฉันแซ่บ
มากินข้าวน้ำแม่เด้อลูกเอ้ยทุกคน
นี่ฉันกินแล้วมันคันนี่กินมื้อเช้านี่
บ่
แม่น
กินบ่ได้มันแพ้
กินแล้วมื้อเช้านี่กินแล้วก็คันคันกินปลาหน่อย คันแห้ง
อันนี้มันเป็นยาเด้อนะ
จักอีหยังดอกแม่ฉันเขาเก็บมาให้
ที่บอกให้ฟัง ตำเปียกมันใส่หมดแดงบ่ต้องใส่พริกเผ็ดออกฮ้อนบ่โต
บ่
แก้โรคตับ
เอ้า เราเราหุงข้าวคือหุงหลายแต่ยาย
บ่หลายเด้อล่ะ
บ่
เออ
อืม
อ๋อหมดบ่บัดทีนี้
คันของกินแซ่บอาจจะบ่ก็บ่
บ่
ป๊าดยายแม่กินข้าวหมดแม่โอ้ยเบิ่ง ข้าวอัน หม้อข้าวบักใหญ่เลยจ้ะหม้อข้าวยักษ์ยายตายจ้ะจ้ะ
นี่
กินข้าวแต่เว้นแบบนี้นะซุมื้อเลยนะ
อืมจักหน่อยก็นอนอันนี้สิไป
อันนี้อันนี้คำอันนี้คำตุตุ อาจอาจจะตายคนนี้อาจจะเว้นคนนี้
ป๊าด จังได๋คือกินแต่เว้นแท้
กินแล้วก็พาไปนอน
แต่ว่ายายายฉันที่ว่าลุกขึ้นบ่ได้แหมที่ว่าเพิ่นเอาหมากมาส่งแหม
เออ อืม
เพิ่นกินอูคำแห้งเด้
อืม
เพิ่นนอนกินข้าวเนาะเพิ่นบ่ได้นั่งกินข้าว
แล้วอายุหลายปานใด
แปดสิบกว่าเก้าสิบแล้ว
อืม
เพิ่นนอนกินข้าวกินข้าวก็นอนกินข้าวเจ้าแบบนี้เลยกินข้าวแล้วก็ซาอ้อมไอ้
เออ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 
<laughs> อ้อมที่นอนแบบนั้นเลย
คนเฒ่า
ถ้าว่ากินของหวานก็ใส่ช้อนอยู่แต่ว่าช้อนมันบ่ลงปากเนาะมันก็ไหลเปียกไอ้ เปียกไอ้
ลูกยายคิงๆบ่เนี่ย
แม่ของแม่ฉัน
อืมเรายังอยู่เนาะ
อยู่แต่ว่าต้านน่ะตายแล้วแต่ว่าเหลือยายยายสิเก้าสิบปีแล้ว
เออ อายุยืนแท้
ยายสิเก้าสิบแล้ว
อายุมั่นขวัญยืน
แม่น ยายสิเก้าสิบปีแล้วก็
กินของก็คิดฮอดผู้เฒ่าจั่งซี้รู้ความ
แม่นจักเป็นจั่งใดดอกฉันน่ะ
อืม
เอาไปให้ตารุ่นเดะ
อีหลี ติ
เอาไปให้ตารุ่นนำได้นี่ สิเอาไปให้ตา <laughs> บ่แม่นมื้อก่อนมื้อโอ้หลายมื้อแล้วสิเอาไปให้ตารุ่นเดะเอาไปแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเอาไปให้เพิ่น
มื้อนี้อะ อืม
แม่นบัดนี้ จักจั่งใดดอกบ่รู้คือกันกับฉันนี่ คิดฮอดปึ๊บโอ๊ย
คิดฮอดคนเฒ่า
แม่นคิดฮอดผู้เฒ่าเนี่ยป้าน้อยปึ๊บแม่แม่เอ็งมีปลาจ่อมใหม่ มึงกินทำไม เอาไปฝากยายเจ๊ก <laughs> แล้วว่าทีนี้แม่ฉันเอามามื้อนั้นยายพลอยแก้วมาก็ให้ยายพลอยแก้วไปตั้งสามโล
ติ
แม่นเอาให้ยายพลอยแก้วไปสามโลเดะมื้อมาน่ะ ยังว่า ไอ้เดี๋ยวก็แจก ไผอีก เอฟ ซี ส่งกะปิมาให้ก็แจกกันทั่ว แจกบ่ได้เอาไว้กับเจ้าของหลายเด้แจกอย่างเดียวไปบ่ไหนก็แจกอย่างเดียว
มันกินบ่หมดเขาจะว่า
แม่น
แกงน่ะมันกินบ่หมด มีปลาตัวเดียวเฮ็ดจั่งใดสิอิ่ม
แม่น
เฮ็ดจั่งใดสิได้กินพี่น้องสิได้กินนำ
แม่น ฉันก็เลย
ต้มป่นแล้วก็แจกเรือนนั้นแจกเรือนนี้ยามเขาได้เขาก็ได้แจกเรา
ฉันก็เลยบอกว่าโอ๊ย เจ้าเจ้าอันข้อยสิย่างปลาก่อนเด้อสิย่างปลาไปให้ยายก่อนให้ยายเจ๊กก่อนบ่แม่นกินข้าวแล้วบ่นี่ฉันภัตตาหารแล้วตั้งแต่เว็นๆนำนี่ <laughs> พระสองพานบ่แม่นฉันแล้วบ่ฉันว่าจั่งซี้บอกกับพี่บอยพี่บอยก็ว่าเฮ้ยยายเอาอิ่มแล้วบ่นี่ยาย
เออ
กินจักจานแล้วนี่อิ่มแล้ว
สอง
ป๊าดกินสองจานตาเด้
สาม
ป๊าดตากินสามจานบ่นี่
เอาสิหมดอีหลีแม่นะ
ไหนเอาหมดอีหลีตัวนี้ข้าวนี่ ป๊าดสองคนแหม สองจั่งใดกินข้าวหลายแท้โอ
คันมันแซ่บก็กินห้ลายเนาะ
บ่เคยกินบ่เคยกินหลายจากนี่จักเทื่อดอก
ป๊าดมีปลาได้นี่ บ่
เนี่ยกินหลายเทื่อเดียวนี่
มีปลาเข็งแหมโอ้ปลาหมอแหมปลาหมอก็ตัวใหญ่นำที่กินข้าวก็หมดหลายจาน
โอ้ย
พ่อใหญ่หมดสามจานแล้วป๊าดยายหมดสองจานแล้ว
มื้ออื่นเช้าก็สิป่นใส่ใส่ไสล่ะแมงดาอยู่หม้องใด
นั่นเด้อยู่กับขาตาน่ะแหม นี่ขาตรงนี้นี่แหม
อื
แม่น
ม
แซ่บป่นป่นป่นยำฉันบ่รู้จะกินฉันฉันเหม็นอัน
เออ มันหอม
แมงดา พี่บอยเขาว่ายายอันเจ้าป่นให้อันแมงดาให้ข้อยกินแหน่ป๊าดข้อยเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ข้อยข้อยบ่เคยอันป่นแมงดาสักหน่อย
ย่างดีๆซะแล้วก็ฟักมือ
เอาไปให้หมู่อัน
เฝ้านั่น
อยู่งานศพบ่
หมู่หมู่เฝ้านั่นแหล้วสิเคี่ยว
หมู่เฝ้าโอ้ให้หมู่เฝ้าเคี้ยวพร้อม
เออ เคี่ยวซอย
แม่น เดี๋ยวฉันไปกลับบ้านก่อนบัดนี้จ้า
เออขอบเลี้ยงคนเฒ่าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เออคิดอันใดคิดสมมุ่งมา่ปรารถนา เอออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา คุณพระรักษาเทวดาจงคุ้มครองเด้อ
โอ้ยหมาก็จะได้กินหัวปลาเนาะมัน
ฮะ
หมาก็ได้กินหัวปลา
มา มาแต่สิเอาไปแบ่งน้องหมาผมปลาปลาเข็ง <laughs> ว่าหัวปลาเอาให้หมากินมันหมาน้อยกิน
โอ้ยหมา
ตอนนี้แม่ยายก็หลังจากเอากับข้าวนะคะ ไปส่งคุณยายนะคะ คุณยายคุณตานะคะ วันนี้แม่ยายนะคะ ได้ปลาจ่อมนะคะ แล้วก็ ปลาหมอแล้วก็หมากพลูนะคะ ก็ได้นำไปส่งยายเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงบ้านแล้วก็มาเจอน้องทองเพชรนะคะกำลังอาบน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะ อาบน้ำอย่างสบายใจเลยนะคะ ดูนะคะ อากาศเย็นสดชื่นมากเลยจ้า เดี๋ยวแม่ใยนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรด้วยนะคะ เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ อ้าวสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย